สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับทางช่อง TikTok เฟซบุ๊กก็รวมถึงแฟนเพจแล้วก็ YouTube ผมด้วยแล้วกันนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเดอะกานต์บ้าบอลนะครับหรือว่าไฮไลท์ของเดอะกานต์นั่นเองนะครับที่นำฟุตบอลมาฝากถึง 6 คู่ 6 ตัวนะครับรวมไปถึงชุดการ 3 ที่จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยในกันนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเชลซีวันนี้จะเปิดบ้านเจอด้านมิดเดิลสโบรนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านเชลซีที่น่าสนใจกว่ามองไปทางด้านเชลซีและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านเซลตาบิโก้วันนี้ต้องเจอทางด้านของเรอัลโซเซดัดอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับก็เป็นในฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้ก็ขอมองไปที่ด้านทีมเยือนอย่างโซซิดัดแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของฮาร์สนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของดันดีคู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างฮาร์สได้เลยนะครับส่วนคู่ที่4นะครับวันนี้เป็นเบซิกตัสเจอทางด้านของอาราน่าคู่นี้ก็มองที่เจ้าบ้านอย่างเบซิกตัสและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่5นะครับเป็นทางด้านของบราก้าวันนี้เจอทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ก็น่าสนใจ ขับเคี่ยวกันมากนะครับวันนี้ขอมองไปทางด้านทีมเยือนอย่างลิสบอนและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านโบตันวันเดอร์ในวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทางด้านของเชลแนมนี่ครับคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเจ้าบ้านแล้วกันนะครับสำหรับโบตันไหวแน่นอนนะฮะส่วนชุดตรงการ3วันนี้นะครับสำหรับตัวแรกที่จะให้มองนะครับ1เลยเป็นทางด้านของเชลซีนะครับ2นะครับเป็นทางด้านของเรอัลโซเซดัดและ 3 ตัวสุดท้ายเป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโอเคนะครับสำหรับพี่ FC ท่านใดที่อยากได้อยู่กันในกระดาษแผ่นนี้นะครับอย่าลืมตามเข้ารับได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้ในการฟุตบอลหรือว่าไฮไลท์ของทางการต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ